กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับได้ยินหรือเปล่านะฮะสำหรับตอนนี้นะครับ test test กราบสวัสดีกันอีกหนึ่งครั้งนะฮะได้ยินกันนะครับโอเคนะครับผ่านนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะเรากำลัง จะ ตรวจงาน นะฮะเรื่องของการ เคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับก็มีเสียงหวอมาทุกๆครั้งที่ไลฟ์สดอย่างนี้ตลอดเลยนะครับก็เป็นเรื่องงามอย่างดีเหลือเกินโอเคนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเราเคลือบแก้วตัว Toyota Fortuner Legender เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับถ้ามีโอกาสจะพามาดูก็มีโอกาสจริงๆนะครับถ้ามัวดูรอบๆคันเนี่ยคือสวยงามมากนะใหญ่โตมโหฬารล้อดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆว่าล้อเบอร์อะไรนะครับไม่ได้ดูงานเคลือบแก้วแล้วดูรถมากกว่านะครับเดี๋ยวดูนะครับขอบ20นะ ล้อขอบ20 6 265 55ขอบ20นะครับเนี่ยที่เราเห็นอยู่นะครับกับหน้าทรงใหม่นะครับ Fortuner Legender นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเวลาสีขาวอาจจะไม่เห็นอะไรแต่ว่าตอนนี้โชคดีที่แดดไม่จัดมากจะเห็นถึงความเงานะครับและการสะท้อนแสงที่มากขึ้นนะครับอย่างที่เห็นตอนนี้นะไฟหน้าสวยงามนะครับกระจังหน้าเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะครับในส่วนของตรงสีรถตรงนี้มีน้ำนิดนึง ตรงนี้มีน้ำหยดนิดนึงนะครับสำหรับสีดำเนี่ยจะบอกไว้ก่อนว่าผมเชื่อว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องของเป็นรอยในอนาคตได้ง่ายมากๆถึงเราจะขัดและเคลือบแก้วหนาขนาดไหนก็ตามน่าจะสีดำเป็น no black อย่างเงี้ยนะครับรับรองว่าลาย point แน่นอนนะครับ กับตอนนี้นะที่เราเห็นว่ารถมันบึกบึนใหญ่เนี่ยหนึ่งล้อยางเปลี่ยนใหม่โช้คสีแดงหน้าตาที่ดุดันขึ้นโช้คสีแดงนี่น่าจะเป็นถอดแบบมาจากตัว Toyota 3RD นะครับสีสวยงามมากนะเห็นไหมฮะสี ขาวมุกนะครับออกไปทาง Camry เลยทีเดียวนะแต่ Camry ดูแล้วจะขาวโอโม่กว่านี้อันนี้จะออกดูเหลืองๆหน่อยนะครับในอนาคตไม่แน่นะว่าสีของเขาเวลาโดนแดดหรือว่าดู ใช้เวลาไปนานๆเนี่ยจะเป็นยังไงสิ่งที่เห็นได้ชัดอีกหนึ่งอย่างนะสำหรับสีดำของคันนี้นะครับจะไม่เป็นสีดำปีถ้าเป็นตรงกระจกเนี่ยจะเห็นง่ายๆเลยจะมีเป็น metallic อยู่นะครับดูดีๆจะมี metallic อยู่เวลาออกแดดเห็นไหมเนาะไม่เห็นแน่ๆเลยเนี่ยมันจะมี metallic อยู่นะครับมันจะเป็นออกแดดไม่ว่าจะเป็นตัวเสา A ก็ตามมี metallic ซ่อนอยู่ข้างในแม้กระทั่ง ขอบนี้ ตรงนี้ก็มี metallic อยู่ผสมนะครับทำให้เวลาแบบเจอกลางคืนหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะสะท้อนแสงได้สวยงามมากขึ้นนะฮะตัวพลาสติกดำด้านทั้งหมดเราเคลือบแก้วทั้งหมดเลยนะครับในส่วนนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นสีนะตรงนี้ก็เป็นสีแบบมี metallic อยู่นะเนี่ยข้างหลังโครงหลังคา ต่างจากรุ่นเดิมที่เป็นดำปีดำสนิทนะครับอันนี้มี metallic อยู่แล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของตรงนี้จะเป็นพลาสติกดำอยู่ก็เป็น piano black เหมือนกับตรงในส่วนของกันชนหน้านะครับ นี่ครับ รอบๆคัน การตรวจงานสำคัญมากๆก่อนที่จะอบและยิ่งเป็นเบอร์แรกเนี่ยพื้นฐานดีนะครับเบอร์อื่นๆก็ดีนะครับ Legender นะครับโลโก้เป็นตัวนูนแล้วก็มีเว้าที่เป็นสีดำอยู่ด้านในนะสวยงามมากๆนะเห็นไหม ใครที่มองหาอยู่นะแล้วก็นี่ ในส่วนของคำว่า Fortuner ด้านหลังตัวนี้เปลี่ยนมิติให้เป็นสีดำซะนะครับตอนนี้เป็นสีดำทั้งหมดเลยจะบอกว่าในอนาคตเนี่ยหรือว่าในเวลาไม่ช้าเนี่ยก็จะเป็นรอยง่ายเช่นกัน วัสดุเปียโนแบ็กนะครับเคลือบแก้วแล้วก็ยังอาจจะยังคงเป็นรอยบ้างนะฮะแต่ก็ช่วยได้นะครับสำหรับคันนี้อย่างที่ผมเห็นที่บอกนะเวลาดูรถเนี่ยดูรถมันบึกบึนขึ้นเนี่ยดูล้อเขาให้มาเนี่ยมองไกลๆตกใจนึกว่า20 18 19เข้าไปใกล้20นะ ล้อขนาด20นะฮะบอกไว้ก่อนนะฮะ26สเปคคือ6 265นะ55 20นะครับนี่50ด้วยโต๊ะ5 50คือซีรีส์แก้มยางอ่ะมีความบางกว่า มีความบางลงมานะครับแต่ว่าน่าจะเป็น265อยู่นะครับภายในเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาให้ดูเหมือนเดิมแต่ว่า Fortuner ก็ยังไม่มีซันรูฟนะครับแต่ข้างบนนี่ก็เคลือบนะเห็นไหมสวยงาม เข้าได้เลย เข้าได้เลยครับ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะอากาศอย่างนี้นะครับเป็นใจให้เราได้โชว์รถนะครับแต่ก็ต้องรีบเก็บเหมือนกันเพราะว่ายังคงมีฝุ่นมีอะไรอยู่ค่อนข้างเยอะเรามาตรวจงานกันทุกๆคันอย่างนี้นะครับเพื่อถึง ดูคุณภาพให้แน่นอนนะแน่ใจนะครับว่าเรานะครับยังคง มาตรฐานเดิมอยู่นะครับเพื่อให้งานออกมาได้ดีนะครับเพราะนั้นต้องทำอย่างนี้ทุกคันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันในห้องต่อนะครับเวลาดูข้างนอกแล้วเป็นอย่างนี้นะครับข้างในจะเป็นยังไงนะครับ คันนี้พยายามจะรีวิวให้ได้ดูเยอะๆนะครับจะได้รู้ว่ารายละเอียดของรถ Fortuner Legender ตัวนี้นะครับมีความพิเศษนะครับเป็นอะไรยังไงบ้างในเวลาสตาร์ทไฟหน้าสวยงามมากนะครับ เยี่ยมยอดเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนของการอบอินฟราเรดนะฮะเดี๋ยวเราจะอบอินฟราเรดกันณเดี๋ยวนี้เลยนะครับต้องขอบคุณ รถ Fortuner คันนี้ด้วย ยังไง ต้องรีบอบนะครับเดี๋ยวเราจะทำงานต่อกันก่อนเลย นี่ตอนนี้สูงนิดนึงเพราะว่ารถคันนี้ค่อนข้างสูงนะครับก็จะปรับระดับที่อินฟราเรดเนี่ยมีความสูงสอดคล้องกับตัวรถนะครับ แล้วก็ขนาดความยาวของตัวรถนะฮะก็เราก็สามารถปรับในส่วนของอินฟราเรดเนี่ยให้มา มีความร้อนควบคุมถึงด้านหน้ารถได้ด้วยสูงหน่อยนึง อันนั้นได้ สูงหน่อยหนึ่ง โอเค Toyota Legender นะครับตัว Fortuner Legender นะครับอย่างที่บอกนะครับ ถ้ารถมีความสูงเราก็จะปรับขนาดของอินฟราเรดให้มีความสูงมากขึ้นนะเพื่อที่จะได้สอดคล้องนะครับมีประโยชน์นะกับตัวเคลือบแก้วในระยะที่เหมาะสมนะในทุกๆคันเลยทีเดียวนะครับ ในภาพวนๆไปนะครับคันนี้นะครับก็ขอบคุณป๋าพี่บีมากนะครับ คันนี้เป็นรถน่าจะคันที่3คันที่4ของบ้านนี้แหละนะครับ ก็เป็นลูกค้า ประจำนะครับลูกค้าประจำเคลือบแก้วอย่างนี้จริงๆนะครับขอบคุณลูกค้าประจำทุกๆท่านด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับให้ความกรุณาเรา RPM ได้มาเคลือบแก้วรถคันโปรดคันงามนะครับรถทุกคันของบ้านนี้นี่เป็นรถที่เนียบทุกคันนะฮะส่วนใหญ่รถลูกค้าที่มาเคลือบแก้วนี่เนียบทุกคันนะครับรวมถึงทุกคนที่มาเคลือบแก้วด้วยเพราะนั้นเรายังคงต้องเนียบเช่นเคยเช่นกันเหมือนกันนะฮะการตรวจงานการดูแลนะครับต้องถึงที่สุดจริงๆนะครับต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านลูกค้ามากๆยังไงผมขอลาออกไปข้างนอกนะบัดนี้นะเพราะว่าอยู่ข้างในนานๆไม่ไหวเพราะว่าเดี๋ยว จะเหงื่อจะท่วมเอานะครับโอเควันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ